ก็มีครับผมจริงๆผมแรงบันดาลใจผมมาเฉินหลงคือหนังเรื่องเร็วฟ้าผ่าครับ Thunderbolt ครับใช่อันนั้นคือแบบเรียกว่าเราทำตามฝันเลยแหละต้องมิตซูเท่านั้นครับ ครับผมสวัสดีครับผมเนทครับจากอู่ Nes auto shop ครับ จริงๆผมมาจากศูนย์มิตซูเป็นช่างศูนย์มิตซูมาก่อนอ่าแล้วก็พอได้ออกมาก็มาเปิดอู่ก็ทำมิตซูทำที่ตัวเองถนัดแหละ ตั้งแต่แรกจนถึงทุกวันนี้ก็เลยเป็นมิตซูมาจนจนปัจจุบันนี้แหละครับ จริงๆหลักๆคืองาน maintenance งานเครื่องยนต์งานช่วงล่างงาน โมดิฟาย จริงๆก็มีงานสีด้วยแต่ว่าเป็นงานสีจะเป็นเป็นของอู่ที่แบบ เรา contract อะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ จริงๆเริ่มจากรถตัวเองเริ่มจากรถผมก่อนผมเอารถผมเอง ไปวิ่งกับพี่เต้ยพี่ปัญญาสองคนสองคันอ่าก็วิ่งจาก car club มาเรื่อยๆจนไปวิ่งงานโตโยแล้วก็จนมีสมาชิกในทีมมากขึ้นเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยแหละครับจนมาถึงปัจจุบันนี้ก็จะมีประมาณ เจ็ดถึงแปด คันแปดคันครับ Shark นี่คือ Lancer อี เอ็กซ์ Lancer อี เอ็กซ์ คืออ่าที่เขาทำมามันเป็นฉลาม เป็นหน้าฉลามอะไรเงี้ยเราก็เลยตั้งชื่อรถตามรถว่าเป็น Shark อ่านั่นแหละครับก็เลยกลายเป็น Shark Racing Team อี เอ็กซ์ ก็คือมาจากฉลามนั่นแหละครับ ก็กระแสก็ยังยังยังไม่ตกครับก็ยังมีกระแสยังต่อเนื่องอยู่ก็ จริงๆก็รถก็เริ่มน้อยอะไรก็เริ่มน้อยลงแต่ก็ยังมีอะไรที่เราสามารถสั่งจากเมืองนอกมาสั่งจากญี่ปุ่นมาเพื่อจะคอย support ลูกค้า ก็ยังมีแนวทางที่ดีอยู่ยังไม่ถึงกับหายากถามว่าแพงไหมก็แพงขึ้นตามค่าเงินแหละครับ จริงๆก็หลักๆเลยจะเป็นเรื่องเครื่องยนต์ครับเพราะว่าพอเราทำเครื่องยนต์ที่มีแรงม้าเยอะๆมันก็จะเป็นเรื่องของอุณหภูมิเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ปัจจัยหลักก็มาจาก อุปกรณ์หรืออะไรที่เราใช้ในการในการ modify รถเลยครับก็จะเป็น พวก ของ High Performance ที่สำหรับการแข่งขันอะไรเงี้ยเพื่อจะให้มันตอบโจทย์กับ รถเราว่าทำแรงม้าเท่านี้ไปวิ่งใน ความเร็วเท่านี้ในรอบเท่านี้ มากๆขึ้นแล้วมันจะมันจะส่งผลอะไรกับชิ้นส่วนอย่างอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็พัฒนามาเรื่อยๆครับ ครับ อย่างคันข้างหลังนี่จะเป็น Lancer อี เอ็กซ์ ครับ ก็จะเป็นเครื่อง สองพันสี่ เทอร์โบเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อนสองล้อหน้าครับ ก็ไอ้คันนี้อยู่พิกัดที่สี่ร้อยม้าครับก็วิ่งวิ่ง เอฟ สอง อยู่อ่าจริงๆอันนี้เป็นกล่องเดิมครับแล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงเป็น อี แปดห้า อ่าอันนี้กล่องเดิม จริงๆเข้ามาปรึกษาได้ครับของผมเป็นงาน maintenance อยู่แล้วทุกรุ่นมิตซูบิชิทุกรุ่นครับไม่ใช่ไม่ใช่แต่รถแข่งแต่รถแข่งคือเป็นเป็นเป็นที่ที่เราทำเป็นความชอบของที่อู่อะไรเงี้ยเป็นในในทีมของที่อู่แต่ว่าในงานของอู่เองคืองาน maintenance อ่ามีลูกค้ามิตซูทุกรุ่นอ่ะมีหมดครับเข้ามาปรึกษาได้ครับก็ฝากอู่ครับอู่ Nes auto shop ครับอยู่ปากซอยสุวินทวงศ์ห้าทับห้าครับมีนบุรีครับ อ่าเบอร์โทรศูนย์หกหนึ่งครับห้าหนึ่งเก้า ห้าเก้าเก้าสี่ครับ